กระทรวงแรงงานออกมาเปิดเผยผลงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยทั่วประเทศกว่า สามหมื่น คน มีทักษะและได้เครื่องมือทำกิน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศค่ะนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยให้มีทักษะฝีมือ สามารถนำความรู้ไปสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่ต้องการให้กลุ่มแรงงานและประชาชนที่มีความชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นให้เศรษฐกิจของประเทศโดยรวมเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยโดยเฉพาะการฝึกทักษะให้กับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยและมีสิทธิ์รับสวัสดิการแห่งรัฐ ได้มอบหมายให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จะทำโครงการและดำเนินการฝึกตั้งแต่ต้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งเป้าหมายไว้ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คน ล่าสุดดำเนินการฝึกทักษะอาชีพไปแล้วจำนวน สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ คน ผู้ที่ผ่านการฝึกสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพ มีรายได้เฉลี่ยเพิ่มขึ้นเดือนละ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาท มีทั้งประกอบอาชีพทำอาหารจำหน่าย ทำขนม แปรรูปอาหารจำหน่าย รับงานตัดเย็บ รับงานเชื่อมเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีการฝึกที่ต่อยอดอาชีพเดิมเพื่อเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายอีกด้วย มีการสอนเรื่องการขายสินค้าออนไลน์ เพิ่มให้กับกลุ่มเพื่อให้กลุ่มที่มีผลิตภัณฑ์เป็นของตนเองอยู่แล้วนั้นทำการตลาดบนโลกออนไลน์ได้นั่นเองค่ะ จึงเป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับการจัดจำหน่ายสินค้าทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น การฝึกทักษะแบบนี้จึงเป็นสิ่งที่รัฐบาลตั้งใจที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่และนำไปใช้ประกอบอาชีพได้จริงและยั่งยืนค่ะ